บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด สบายดีทุกท่าน เอฟซีนะ มา เช้านี้ก็พามาเลาะยามจันนะครับ จันดักปลานะ เอฟซีนะ ตัวแรกก็ลั่นแล้วครับ ลั่นแล้ว หาอยู่หากินนะครับผม ก็ยามซุมื้อครับ คลิปแรกของเดือนนี้ เดือนนี้นะ เอฟซีนะ ปลาอะไรเอ่ย เงียบจริงเลย ปลาดุก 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 ตัวดุกไม่ใหญ่เท่าไหร่ หน่อยเถอะวะ เป็นห้วยยาวครับ ห้วยยาวนะครับ เอฟซีนะ พู้นแหละ แต่อ่างเก็บน้ำห้วยกองเลยนะครับ เอ้ย ห้วย ห้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไงบ้าง ลั่นหรือเปล่า จะลั่นหรือเปล่า โอ้ ลั่นเฉยเนี่ย ลั่นเฉย ลั่นอีกแล้วนะครับ ลั่นอีกแล้ว ลั่นอีกแล้วนะครับ เอฟซี โอ้ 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 โอ้โห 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 โอ้ เสียง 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 โอ้ ไอ้ช่อน ไอ้ช่อนเบิ่มเลยนะ ไอ้ช่อนเบิ่มเลย ไอ้ช่อนเบิ่มเลยจ้า เดี๋ยวปลาออกก่อน เดี๋ยวปลามันจะโดดลงน้ำอีก เอาขึ้นฝั่งก่อน เอาขึ้นฝั่งก่อนนะจ๊ะ โอ้ย เอาขึ้นฝั่งก่อนนะจ๊ะ ปลาจ๋า เอ้ยอย่า เอ้ยอย่า อุ้ยอย่า นะครับผม โอ้ เอา ท่าน สองตัวแล้ว เดี๋ยวใส่ไว้ที่เดิม จันนี้สองตัวเลยพี่นะ จันตัว ปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ ไปต่อนะ ไปต่อ เหลืออีกเยอะจันเรา ตรงนี้สามตัว จันลั่นหรือเปล่า ไม่ลั่นสักตัว เออ ลั่นหนึ่งตัว ลั่นหนึ่งตัว ฝั่งโน้น ข้ามไปดูก่อน วันนี้จันลั่นเยอะจังเลย ตัวนี้ไม่ลั่น ต้องข้ามน้ำไปก่อน ฮึบ อย่า ฮึบ ลั่นหลอกเลยจริงจ้ะ ถ้าจันเปียกๆ แสดงว่ามีปลานะ ถ้าหลังจันเปียกๆ แสดงว่ามีปลา เออ ก็เปียกๆ ดูน้ำก็เส้นอยู่ ยกดูก่อน ยกดูก่อน ปั๊ว โอ้ ลั่นหลอก ซีไม่มีเลยนะ กอไผ่ หลอกกันชัดๆ ลั่นหลอก ลั่นหลอก ครับ เพราะนั้นก็ลั่นหนึ่งตัว เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นนะครับผม ไปดูกันนะครับ เอฟซี ปลาเยอะห้วยนี้นะครับ ปลาเพียบ ต้นหน่อไม้เพียบนะครับผม เอฟซีนะ นี่ จะกินก็หาเอา มาไผมันมัน ตัว มาลุ้นจันตัวสุดท้ายนะครับผม มันจะมีปลาบ่ครับพี่น้อง เห็นแล้วจันลั่นครับ ตัวสุดท้ายกำลังข้ามฝั่งมานะครับ ข้ามฝั่งนี้แล้วนะครับ เอฟซี ในจันเรา โน่น ลั่นลั่นอยู่ ว่าแต่จะมีปลาหรือเปล่าจ๊ะ ลั่นหลอกหรือเปล่าจ๊ะ ที่มีปลาเพราะมันรกด้วย มันรกมากนะ รก ปลาก็อยู่ ชอบอยู่แบบนี้นะครับ ปีนป่ายก่อน ไปดูกัน ดูกัน ตัวสุดท้ายแล้ว มีตัวที่สามหรือเปล่า ฮึบ โอ้ จันเปียกเว้ย หลังเปียกเว้ย มีปลาใหญ่เว้ย ปลาใหญ่หรือเปล่าจ๊ะ โอ้ย จันจะพังแล้ว ฮึบ พัว ฟังเสียงก่อนเบื้องต้น โอ้ ปลา ใช่ปลา มือเห็นแบบในเป็นปลาเปล่าเอฟซี โอ้ โอ้ย ตายแล้ว เกือบเปิดฝาให้ปลาออก นี่ปลา นั่นหลอกอีกเลยสิ โอ้ เอ๊ะ ไอ้ดุก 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 ดุกเล็ก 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 โอ้ ดุกหยิกหัว มันเล็กไปแล้วก็โอเคอยู่ หยุด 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 ดุกสอง ช่อนหนึ่ง ดุกสอง ช่อนหนึ่ง โอเค เอาไปนะ ก็คุ้มค่าอยู่นี่สามตัว เดี๋ยวนะครับผม โอ้ย ครับผม เดี๋ยวใส่ไว้ที่เดิม แค่นี้ก็หมานอยู่ครับผม รอสวัสดีครับ